สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันนะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่กำลังเป็นที่สนใจมากๆเลย คือกรณีจับกลุ่มนายตำรวจหญิงยศพันตำรวจเอก หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อหมอแอร์นะคะข้อหานี้เกี่ยวกับยาเสพติดด้วย ซึ่งก็ สร้างความประหลาดใจแล้วก็มีคำถามตามมาเยอะมากๆ วันนี้เราจะมาลองไล่เรียงข้อมูลจากแหล่งข่าวต่างๆ ที่มีกันดูนะคะ ทั้งเรื่องเหตุการณ์จับกุม ข้อหาที่ดูจะหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับยา alprazolam ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ด้วย ก็คือเพื่อให้เราพอจะเห็นภาพรวมๆของเรื่องนี้ได้ชัดเจนขึ้น เอาละค่ะมาเริ่มดูกันเลย จากข้อมูลนะคะเห็นว่าพนักงานสอบสวนบกปสเนี่ยนำตัวหมอแอร์ไปฝากขังที่ศาลอาญา
ครับ ใช่ครับ
ข้อหาก็คือร่วมกันจำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ในประเภท 2 โดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็สมคบกันกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด
ครับผม ซึ่งข้อหาทั้งสองนี้ถือว่าหนักมากนะครับ โดยเฉพาะเรื่องสมคบกันเนี่ย
แล้วที่น่าสังเกตคือตำรวจคัดค้านการประกันตัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการคัดค้านการประกันตัวอาการด้วย
แล้วก็ไม่ตอบคำถามนักข่าวเลย
ครับผม มีรายงานด้วยว่ามีอาการเครียดนอนไม่หลับในห้องควบคุม
ค่ะ ซึ่งภาพลักษณ์มันต่างจากที่เราเคยเห็นหรือที่สังคมคุ้นเคยไปมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ทีนี้มาดูที่ตัวข้อหา ร่วมกันจำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ประเภท 2 เนี่ย กับสมคบกันกระทำผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด ตามกฎหมายถือว่าร้ายแรงมากนะครับ วัตถุออกฤทธิ์ประเภท 2 อย่าง alprazolam เนี่ย การควบคุมมันเข้มงวดอยู่แล้ว พอมีเรื่องสมคบเข้ามาอีก ก็ยิ่งชี้ว่าอาจจะมีการวางแผนกัน ซึ่งโทษมันหนักมากนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนเหตุผลที่ตำรวจคัดค้านประกันตัวที่ตามข่าวระบุ นอกเหนือเรื่องอัตราโทษสูง กลัวหลบหนีหรือไปยุ่งกับพยานหลักฐานแล้วเนี่ย ประเด็นเรื่องสถานะของผู้ต้องหาเองที่เป็นตำรวจระดับสูง ก็น่าจะมีส่วนสำคัญนะครับ เพราะมันกระทบความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมได้
จริงด้วยค่ะ ประเด็นเรื่องสถานะเป็นเจ้าหน้าที่นี่เองที่อาจจะทำให้การคัดค้านประกันตัวมันดู มีน้ำหนักมากขึ้นไปอีก แล้วพอพูดถึงข้อหาแล้วก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องไปดูที่ตัวยาที่เป็นเหมือนศูนย์กลางของเรื่องนี้ alprazolam จริง ๆ แล้วมันคืออะไรคะทำไมถึงถูกควบคุมเข้มงวดขนาดนี้
ครับ alprazolam หรือชื่อการค้าที่คุ้นกันก็โซแลมหรือซาแน็กซ์เนี่ย มันเป็นยาในกลุ่มเบนโซไดอะซีปีนนะครับ หลักๆก็ใช้รักษาอาการวิตกกังวล ช่วยให้สงบลง ช่วยเรื่องนอนไม่หลับ
อ๋อค่ะ
แต่ที่ต้องรู้คือผลข้างเคียงของมัน โดยเฉพาะเรื่องที่ อาจจะทำให้ความจำหายไปชั่วขณะ หรือมีผลต่อการตัดสินใจการเรียนรู้ได้
ความจำหายไปชั่วขณะเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งจุดนี้แหล่งข้อมูลก็ย้ำนะครับว่า ไม่ควรไปเรียกว่ายาเสียสาว เพราะจริง ๆ มันเป็นยาทางการแพทย์ แต่ถูกคนเอาไปใช้ในทางที่ผิด
เข้าใจค่ะ
ที่สำคัญมากคือสถานะทางกฎหมาย ตอนนี้alprazolam เป็นวัตถุออกฤทธิ์ในประเภท 2 ตามประมวลกฎหมายยาเสพติด
ประเภท 2 นี้คือเข้มงวดสุดๆ เลยใช่ไหมคะ
ก็สะท้อนความกังวลเรื่องการนำไปใช้ผิดประเภทที่เพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะผลกระทบเรื่องความจำนี่แหละ ที่ทำให้มันอันตรายมากถ้าหลุดออกนอกระบบ นอกจากนี้ก็มีความเสี่ยงเรื่องการติดยา แล้วก็ถ้าหยุดใช้ทันที อาจมีอาการถอนยาที่รุนแรงได้ด้วย
อืม เข้าใจแล้วค่ะ คุณสมบัติเรื่องผลต่อความจำนี่เองที่อาจจะเป็นช่องให้คนเอาไปใช้ในทางที่ผิดได้ แต่พอรู้ว่ามันเป็นยาควบคุมเข้มงวดขนาดนี้ ต้องใช้ใบสั่งแพทย์เท่านั้น แต่กลับมีข่าวว่าอาจจะมีการลักลอบจำหน่ายออกมาได้ แล้วยิ่งมีประเด็นว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่เองด้วย ตรงนี้ล่ะค่ะที่ทำให้เรื่องมันดูซับซ้อนแล้วก็น่ากังวลมากๆ การยกระดับการควบคุมที่ว่าเป็นประเภท2เนี่ย ในทางปฏิบัตินี่คือมันเข้มงวดขนาดไหนคะ
มีการรายงานโดยละเอียดทุกขั้นตอน
อืม ฟังดูรัดกุมมากนะคะ
ครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ทุกระบบมันก็อาจจะมีจุดที่เกิดปัญหาหรือมีช่องว่างได้เหมือนกัน
ค่ะ งั้นลองสรุปภาพรวมจากข้อมูลที่เราคุยกันมาหน่อยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเห็นภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงคนหนึ่งถูกจับกุมด้วยข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดที่ค่อนข้างร้ายแรง โดยยาที่เข้ามาเกี่ยวข้องคือ alprazolam ซึ่งก็เป็นยาที่มีประโยชน์ทางการแพทย์จริง ๆ แต่ก็ถูกควบคุมแบบเข้มงวดสุดๆ เพราะมีอันตรายถ้าใช้นอกเหนือการดูแลของแพทย์
ใช่ครับ
ทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราได้บ้างคะ จากข้อมูลที่เรามีตอนนี้
สิ่งที่น่าสนใจในที่นี้ก็คือ มันสะท้อนให้เห็นจุดตัดที่ซับซ้อนนะครับ ระหว่างการบังคับใช้กฎหมาย ข้อกำหนดทางการแพทย์ที่เข้มงวดมากๆ กับความเป็นจริงของ ตลาดมืดหรือตลาดยาเสพติดผิดกฎหมาย ที่ก็พยายามหาช่องทางอยู่ตลอดเวลา การทำความเข้าใจธรรมชาติของตัวยาเอง รวมถึงกลไกการควบคุมเนี่ยเลยเป็นเรื่องสำคัญมากในการจะมองเรื่องนี้ให้รอบด้าน
ค่ะ
เรื่องนี้มันก็เลยทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับประสิทธิภาพแล้วก็ความรัดกุมของระบบกำกับดูแลโดยรวม ว่ามันมีช่องโหว่ตรงไหน หรือมีความท้าทายอะไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา กลับเป็นคนในระบบบังคับใช้กฎหมายเองเสียด้วย
ใช่เลยค่ะ ก็นับว่าเป็นประเด็นที่ซับซ้อน แล้วก็คงต้องติดตามกันต่อไปยาวๆเลย ข้อมูลที่เราสำรวจกันวันนี้ ก็ช่วยให้เห็นภาพรวมและความสำคัญในหลาย ๆ มิติได้ชัดเจนขึ้นนะคะ
ครับ มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าชวนคิดต่อนะครับ แม้ข้อมูลที่เรามีอาจจะยังไม่ได้ลงลึกตรงนั้น แต่เมื่อเราพิจารณาถึงการควบคุมที่เข้มงวดมาก ๆ ของ alprazolam เนี่ย อะไรคือปัจจัยเชิงระบบ หรืออาจจะเป็นช่องโหว่ที่ทำให้ยาประเภทนี้ ยังสามารถหลุดรอดออกไปสู่ช่องทางที่ผิดกฎหมายได้ และช่องโหว่ที่ว่านี้มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวบทกฎหมาย แต่อาจจะอยู่ที่กระบวนการบังคับใช้ การตรวจสอบหรือแม้กระทั่งการเข้าถึงข้อมูลภายในระบบเองหรือเปล่า นี่เป็นคำถามที่ข้อมูลที่เรามีตอนนี้ ชวนให้เราขบคิดต่อไปได้ครับ